เสียเก๋ ปิยะปิยรัตน์ฟาร์ม นี่ตัวหนึ่งลูกบอ ไม่สนใจแล้วกินอย่างเดียวนู่นตัวหนึ่ง ข้างเอ เนี่ยเนี่ย นี่ก็เลือดร้อย ของเราพัฒนาสายพันธุ์แล้วนี่นี่ติดตัวยาวๆใหญ่ๆอย่างนั้นแหละ นั่นก็ให้แฝด นี่อีกพ่อหนึ่ง นี่ก็อีกพ่อหนึ่งครับ นี่ก็อีกพ่อหนึ่ง ล่ำเตี้ยเนี่ย ของเรามีอยู่ห้าห้าพ่อห้าสายพันธุ์ ส่วน ลูกก็ พัฒนามาถึงขั้นนี้ อันนี้ก็แม่ เอ็นโกซาเนน แม่นี่แปดปีละ แม่นี่ก็ได้ปีกว่า เขาบอกว่าแพะ แม่พันธุ์จะมีอายุอยู่ ประมาณแปดปี ตอนนี้ผมแปดปีละก็ยังไม่โทรม อยู่ที่การดูแลและการเลี้ยงดูของ แพะ พื้นเมือง ลูกผสม ส่วนลูกๆของเขาก็ พัฒนามาดี นี่นี่นี่ก็พัฒนาแล้วลูกบอ ส่วนกฐินบดก็ให้ในวงยางอย่างเงี้ยวันนี้เรายังไม่ได้บด ให้กินกฐินต้นไปก่อน เดี๋ยวกินกฐินต้นหมดเนี่ยเดี๋ยวก็จะบดให้ แล้วเราก็มีกฐินหมัก กฐินหมัก เราก็จะให้ดู เราหมัก กฐินเพื่อให้กิน รองรับหน้าฝน อ่าอันนี้เป็นเครื่องบด ขนาดใหญ่ เราสร้างเองขายกันเอง อันนี้เราหมักแล้วครับ หมักด้วยเกลือ สูตรของเราเอง เนี่ย หมักแล้ว เป็นกระถินหมัก โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะเสีย อ่า กินได้นาน กินได้นาน ถึงเราไม่ได้เปิด มันก็อยู่ได้นาน ไม่มีการเสีย ถ้าใครทำเสียก็คือ ไม่ไม่เป็นผลสำเร็จ ช่วงหน้าฝนจะต้องหมักนะครับ เพราะว่ามันชื้น กระถินอ่อนมันเยอะ หมักสักอาทิตย์นึงก็ยังดี เราถึงให้กิน คลิปนี้ทำให้เกษตรกรได้ดูว่าเราทำจริงได้ประโยชน์จริง เผยแพร่ให้กับเกษตรกรเลี้ยงแพะด้วยกัน สวัสดีครับ